สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุดบอยปกรณ์ไร้แพลนแต่งงานเฟย์รอทุกอย่างพร้อมค่อยว่ากัน แง้มสถานะเกรทวรินทร์หัวใจยังว่าง แนะดาราช่วงนี้มีข่าวเยอะ ควร save ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนรอรุ้นข่าวดีกันอย่างมากเลย ว่าเมื่อไหร่จะมีการเข้าประตูวิวาห์สำหรับคู่ของพระเอกดังอย่างบอยปกรณ์และเฟย์พรปวี ที่ก่อนหน้านี้ได้ปล่อยภาพสวีทบินลัดฟ้าไกลถึงอียิปต์จนแฟนๆแอบลุ้นกันอย่างหนักว่า รูปดังกล่าวคือพรีเวดดิ้งหรือไม่ ล่าสุดหนุ่มบอยก็ได้เปิดใจยังคงไร้ plan แต่งอยู่ พร้อมเผยเรื่องดราม่าที่เหล่าดารากำลังเจอวิกฤตขณะนี้ คือเรื่องการยืมเงิน ซึ่งตนก็เล่าว่าเคยโดนหลายคนยืมเหมือนกัน รวมถึงอัปเดตสถานะหัวใจของหนุ่มเกรทวรินทร์อีกด้วย บอยเผยว่าสำหรับใกล้วาเลนไทน์แล้วมี feel ขอแต่งงานไหม ยังครับ ยังแต่มีนัดกินข้าวกันเฉยๆ มีคุยกันเรื่องทั่วไป ส่วนภาพสวีทที่ลงโซเชียลคือทริปอียิปต์เป็นทริปที่ plan กันมานานครึ่งปีแล้ว ก็ซื้อทัวร์ไปเที่ยวกัน คือมันยังไม่ถึงจุดตรงนั้น แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ ก็คงจะเป็นอะไรที่เรียบง่าย ซึ่งภาพที่หลุดออกมาไม่ใช่ภาพพรีเวดดิ้งนะ แต่เป็นภาพเที่ยวทั่วไป ถามว่ารออะไร เราก็ไม่ได้รออะไรนะ แค่อย่าปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะ ที่ความรู้สึกของทั้งคู่ หรือความพร้อมของทุกด้านมันพอดีลงตัว มากกว่านี้ ก็รอให้คู่อาเล็กธีรเดชกับโบเมลดานำไปก่อน เพราะคู่นั้นแบบดูรักกันมากๆ คิดว่าความรักของเขาน่าจะพุ่งนำหน้าผมไปก่อน ส่วนทางด้านผู้ใหญ่ ด้านแม่ของเราเขาก็เลิกถามเรื่องแต่งไปแล้ว แต่แม่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรมาก เขาก็เห็นเรามีความสุขในทุกๆวัน ซึ่งผมกับเฟย์เราคบกันอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอด บางทีก็ไปกินข้าวด้วยกัน ส่วนวันใหม่ก็บอกอยากมาเจอ อยากมาเล่นกับเฟย์ ทุกวันนี้วันใหม่ก็ไม่ห่วงเราแล้ว เขาเห็นเฮียมีแฟนเขาก็มีความสุข เขาก็จะได้มีเพื่อนเล่นด้วย ส่วนทางด้านเกรทวรินทร์มีแฟนหรือยัง เท่าที่รู้ยังไม่มีนะ แต่ที่เหลือต้องไปถามเขาเอง ซึ่งช่วงหลังๆผมไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันมากเท่าไหร่ ล่าสุดคือเจองานแต่งเจมส์จิรายุ เพราะช่วงหลังต่างคนต่างมีภารกิจที่ต้องทำกันค่อนข้างจะยุ่ง เลยไม่มีเวลาไปรวมตัวกัน